ชาติของเรา
30 30 30
เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้
พลิกชีวิต
เพราะบรรพบุรุษของเรา
ของเกษตรกรไทย
เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
พี่น้อง ชาวนา
เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติเราต้องรักษาแผ่นดินด้วยการเกษตรอินทรีย์ เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพึ่งตนเองและสร้างความมั่นคงใหม่ ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เป็นการนำในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์นะครับ มา ปรับให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของพวกเรานะครับ ก็ เป็นแนวความคิดเป็นแนวทางซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ท่านได้วางรากฐานในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ให้กับพวกเรา นะครับ แล้วก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 10 นะครับ พระองค์ท่านก็ได้ สืบสานต่อยอดนำ ในเรื่องของโคกหนองนาเนี่ยมาประยุกต์นะครับ เพื่อที่จะ ให้พวกเราได้ปรับสภาพพื้นที่ต่างๆนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ
30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชี วิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่
จริงๆนะ
ด้วยโคกหนองนาโมเดล
เพิ่งจะเรียนรู้จากไม้ใกล้ตัว
ไม้ใกล้ตัวเอามา
ไม้ใกล้ตัวที่เป็นประโยชน์
นี่แหละค่ะ
ใช้ออกกำลังกายมาประยุกต์ใช้
คือ มี
ไม้วิเศษ
ป่า เรามีป่าเนาะป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะค่ะเนาะ
ใช่ แต่บางคนไม่เคยรู้นะว่าใช้ยังไง
ค่ะ
หัวตะตีหัวหัวอย่างเดียว
N70 นะคะ ก็คือเราไม่ต้องวิ่งหาก็ได้ N70 นะคะ กิโลกรัมละ 80 บาท หากเราใช้ อย่างอื่นทดแทนก็ได้ 80 บาท เราเอาเงิน 80 บาทเอาไว้ให้ลูกไปเรียนก็ได้ เราจะใช้เกลือ 1 กิโลแทนนะคะ น้ำสะอาด 10 ลิตร น้ำหมักผลไม้เปรี้ยว 600 มิลลิลิตร แล้วก็ผงขมิ้นค่ะ แล้วก็ น้ำด่าง 600 เจ้าตัวที่เราจะเพิ่มฟองก็คือมะละกอ
ทางรอดของชีวิต ฟื้นฟู
ป่ามีห้าระดับความให้ได้สามแล้วไปปลูกป่าหนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยหนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ย
สี่
เรือดิน
หินหัวจึกเอ้าจึกจึกจึก เมียกูจะจึกหัวกุดมาเมียกูจะจัก
โมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล